เอาฟังเสียงให้ใครบอกเขาหน่อยดิ สุดยอดมากพี่น้อง ผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผู้ช่วยหาเสียงของพรรคประชาชน ไม่ใช่หัวหน้าอย่างที่เขาบอกนะเดี๋ยวซวยอีก แล้วร้องไห้ก็เป็นเรื่องปกติไม่มีอะไรต้องน่าอาย ก็มาร้องไห้ด้วยความภาคภูมิใจมันจะเป็นอะไรไป วันนี้ผมมาในฐานะผู้ช่วยหาเสียง มีสิ่งที่อยากจะพูดกับพี่น้องมากมายเหลือเกิน แต่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง เพราะเรายังมีเวลาอีกเกือบ 20 วัน ก่อนที่จะถึงวันสำคัญวันที่ 1 กันยา ที่พี่น้องราชบุรีจะออกไปกำหนดอนาคตตัวเอง แล้วมันก็ช่วยไม่ได้ครับพี่น้องว่าตอนนี้มันตกหลุมรักราชบุรีไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ มา3 อาทิตย์ติดกัน เลยยังเห็นว่ามันยังมีอีก 20 วัน ก็เฉลี่ยน่าจะมาอีกสัก 3-4 ครั้ง พี่น้องอนุญาตไหมอนุญาต ก็เลยมีหลายเรื่องอยากจะพูดไม่ต้องพูดให้หมด เดี๋ยวพี่น้องจำไม่ได้ วันนี้มีอยู่เรื่องเดียวที่อยากจะขอความกรุณาพี่น้องให้กับพรรคประชาชนแล้วก็คุณชัยรัตน์ อยากจะฝากพี่น้องไปบอกคนราชบุรีที่ไม่ได้อยู่ในจังหวัดราชบุรี ว่าวันที่ 1 กันยามีการเลือกตั้งนายกอบจ.คนเก่าเขาลาออกไป แต่บอกว่าจะขอกลับมาสมัครใหม่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่กลับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน แต่อันนี้ไม่ว่ากัน เพราะของเราก็มีของดีเหมือนกันที่จะสู้ คุณชัยรัตน์นี่ เป็นคนที่มีอุดมการณ์แบบอดีตพรรคก้าวไกลแน่นอน เขาเข้าใจความเจ็บปวดของคนราชบุรีดี อบจ.เมื่อกี้เขาบอกแล้วว่างบประมาณมากมาย700 กว่าล้านภาษีของพวกท่านทั้งนั้นเพราะฉะนั้นวันที่ 1 กันยาขอส่งสัญญาณไปกับคนราชบุรีที่อยู่นอกราชบุรีทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลก ถ้าเป็นไปได้มันไม่เหมือนเลือกตั้งปี 66 เรื่องข้ามเขตก็ไม่ได้เลือกข้ามจังหวัดก็ไม่ได้เลือกล่วงหน้าก็ไม่ได้เลือกข้ามประเทศก็ไม่ได้พี่น้องต้องกลับมาที่ราชบุรีอย่างเดียวขอให้กลับมาสัก 29 สิงหาคม 30 สิงหาคมกันเหนียวไว้ได้ไหมครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่น้องฟังแล้วเห็นด้วยกับการเลือกตั้งอบจ.แบบวิสัยทัศน์ที่เขาพูด พี่น้องไปบอกเลยครับ มีพ่อบอกพ่อมีแม่บอกแม่มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องมีแฟนบอกแฟนไอคนที่พูดนี้ยังไม่มีแฟน แต่ไปบอกเขาว่าวันที่1มันสำคัญกลับบ้านมากินข้าวด้วยกันวันที่1กันยาตื่นกันเช้าเช้าไปเลือกตั้งอย่าไปคนเดียวมันเหงา บอกบ้านฝั่งซ้ายบอกบ้านฝั่งขวาบอกบ้านฝั่งตรงกันข้ามว่าให้ไปเลือกกันเยอะๆ เพราะตอนปี66ให้มาเราให้พรรคอดีตพรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่ง200,000 กว่าคะแนนแต่คนมาใช้สิทธิ์กันถล่มทลายเพราะราชบุรีรักในประชาธิปไตยใช่ไม่ใช่ คราวนี้ตอนเลือกอบจ.ปี63หายไป100,000คราวนี้ผมก็กังวล มั่นใจในตัวเขาไหมก็มั่นใจแต่ก็ไม่ประมาทเช่นเดียวกันพี่น้องราชบุรีก็ไม่ควรที่จะประมาทเช่นกันบอกให้ทุกคนกลับมาบ้านกลับมาบ้านมากินข้าวด้วยกันแล้วไปเลือกตั้งกันวันที่1เยอะๆคราวนี้ถ้าพี่น้องฟังแล้วพอจะเข้าใจ ว่าเลือกตั้งอบจ.
ลิ้มเจริญรัตน์นะครับก็เดินทาง
นะคะกาเบอร์
มันทำให้ไกลกว่านี้ได้ป่ะ ที่ทำให้ไกลจุดได้แค่นี้แหละ
1 กันยานี้นะคะกาเบอร์ 1ค่ะเลือกหุ่นชัยรัตน์ศักดิ์อิสระพงศ์ค่ะเป็นนายกอบจของชาวราชบุรีกันค่ะ
เราจะวิดีโอไงพี่ เราจะตัว เซลฟี่ไหมครับ เอาจากซ้ายไปขวาแล้วก็ครับไปถึงตรงนู้นแล้วกลับมาใหม่นะโอเคไหม
ดูบรรยากาศท่านผู้ชมฮะ นี่เป็นพี่น้องประชาชนชาวบ้านโป่งนะที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ดูท่านผู้ชม
ก็ไปที่ไหนชูเบอร์หนึ่งให้หน่อยนะขอบคุณมากครับพี่ ใครเข้ามาข้างหลังเลยครับ โอเค3 2 1 let's go เอาฝั่งข้างหลังมายังฝั่งข้างหลังมายัง โอเคเอากลับมาใหม่แล้ว ยาวไปยาวไป สุดยอดมากพี่น้องชาวราชบุรี เดี๋ยวไปตามดูใน TikTok แม่เจี๊ยบนะโอเคไหมโอเค